ลูกตอนเนี้ยใช่รู้สึกยังไงบ้าง
ฮะ ยังเข้าได้อยู่นะคะ
ว้ายส่วนไหนส่วนไหนที่ว่างส่วนไหน
ยังเหลืออะไรบ้างที่ยังไม่เข้า
ส่วนไหนคะ
เหลือส่วนไหน
เยอะเหรอคะ
เยอะเยอะ
ได้อีกเยอะใช่ค่ะ
เออ
ใช่ อะไรที่เราชอบใช้มักจะมาดึงดูดเราเสมอใช่ค่ะ
อ
อืมื
ม
นับนิ้วได้ไหมตอนเนี้ยกี่ตัว
ใช่
ตอนนี้กี่ตัวแล้ว
แล้ว
เอาจริงๆหลิงก็ไม่ได้นับนะ แต่ว่าก็ทำงานไปเรื่อยค่ะ ไม่ได้รับ
หลักแบบ
ใช่ค่ะ ฮะ
คิวทองตลอดเลย
คิวทองไหมนี่ก็ต้องถามผู้จัดการหลิง ไม่ <laughs> ไม่รู้คิวตัวเองเลย ก็คือวันมันก็คือรู้แค่ว่า อาวันนี้ต้องทำงานอะไร แล้วพรุ่งนี้ต้องเตรียมอะไรบ้าง
อ่
ใช่
เหมือน
า
ค่ะ
น่าจะเกินหลายสิบตัวไหมคะหลิงพรีเซนเตอร์หลิงใช่ทั้งหลิงแล้วก็ร่วมออมด้วยอะไรอย่างเงี้ยถึง
เกินสิบไหมอ่ะเกินสิบไหม
พี่แหม่มเขา
หลายสิบตัวไหมคะ
หลิงไม่รู้
ยังไม่ได้นับ
เอายังไม่
นี่ไง
ไม่
แสดงว่านับไม่ไหว
นี่ขนาดผู้จัดการยังไม่ได้รับเลยหลิงก็นับ
นับไม่ไหวเพราะเยอะเกิน
เออ
ไม่ถูกเลขหนึ่งสองสามยังนับไม่ถูก
แสดงว่าเรียกว่านับไม่ไหวใช่ไหมคะ
นับนับไม่ถูก
<laughs>
นับไม่ได้นับค่ะใช่ก็ทำ
แต่ก็คือเข้าได้อีก
เข้าได้อีก หนูชอบทำงาน
อืม
I love my job
เอ
อ่
แล้วหนูก็จะ
อ
า
เป็นทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด
อ่า
ถูกเพิ่มยอดขายให้กับแบรนด์ที่หนูรัก
คุณหลิง
เออ
คุณหลิงครับเขาบอกว่ามีคนเขาเมากันว่า
ค่ะ
สี่เดือนโกยไปเกือบร้อยล้านเลยอันนี้เรื่องจริงไหมอ่ะเออเออ
<laughs> ฮะจริงเหรอคะไม่น่าใช่นะคะ
ไม่แน่ใจใช่ไหม
หลายๆงานไงหลายๆ
ไม่แน่ไม่แน่ใจค่ะ
part อืม
เออก็
แต่ว่าทุกวันนี้เราทำงานทุกวันเลยไหมพี่หลิงเต็มเดือนเลยไหม
เต็มเต็มเต็มทุกวันค่ะ
ถ้าอย่างในหนึ่งอาทิตย์นะคะเรามีวันหยุดบ้างไหมคะ
อืมถ้าหนึ่งอาทิตย์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อย่างจริงๆอย่างที่เคยบอกว่าช่วงก่อนน่ะหลิงเคยทำงานแบบเกือบทุกวันก็คือทุกวันนั่นแหละค่ะแล้วก็วันหนึ่งบางทีก็หลายงานจนตอนนี้หลิงรู้สึกว่าเออหลิงอยากอยากมีเวลาดูแลตัวเองบ้างก็เลยขอแบบ
อ๋อ
ถ้าเป็นไปได้ขอหยุดอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่เพื่อที่จะดูแลร่างกายฟื้นฟูแบบจิตใจร่างกายของตัวเองใช่ค่ะ
แต่ก็มีเวลาแบ่งสรรจัดสรรเวลาให้กับตัวเองไหมครับช่วงเนี้ยหรือว่ามันยังคิวแน่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เรียกว่าในในวันที่คิวแน่นๆเราก็ยังมีเวลาดูแลตัวเองใช่ค่ะ
ในในหนึ่งวันเคยรับเยอะสุดกี่งานคะหลิง
สี่สี่งาน
สี่งาน
ใช่ในหนึ่งวันสามารถวิ่งได้สี่งาน
ตอนนี้ร่างกายเราโอเคใช่ไหมคะเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรแบบเนี้ย
แข็งแรงมากนะคะ
เออ
แล้วแล้วหนึ่งวันที่เราได้หยุดอ่ะส่วนใหญ่หลิงจะทำอะไรคะออกกำลังกายหรือนอน
เอ่อก็ขึ้นอยู่กับว่าร่างกายแบบช่วงนั้นต้องการนอนหรือเปล่าแต่ว่าถ้าช่วงนั้นพักผ่อนเพียงพอหลิงก็จะเลือกที่จะไปออกกำลังกายหรือว่า Pilates เพื่อที่จะให้ร่างกายตัวเองแข็งแรงมากขึ้นค่ะใช่
ความฮอตของเราค่ะเราคิดว่าแบบคนแบบเราคิดว่ามันเพราะอะไรเอ่ยทำไมถึงแบบเอ้ยฮอตแบบคือไม่มีแผ่วเลย
เพราะอะไร
เพราะความน่ารัก
เพราะว่า เพราะว่าอะไรคะ
เพราะความธรรมชาติความเป็นลิงลิง
ขอ ขอมอบไมค์ให้กับสื่อมวลชน เพราะอะไรคะ
ความน่ารัก
เขาน่ารัก
ความ
ความน่ารัก
เพราะว่าความเป็นหลิง
ความ
ความน่ารักของเรา
น่าร
รับผิดชั
ก
สื่อมวลชนบอกว่าความน่ารักค่ะ
อบ ความทำงานแบบเก่ง
เออ
นี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่เราก็เต็มที่กับทุกงานที่เรารับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น่ารักกับคนรอบข้างก็คือหลิงก็เป็นคนที่
อืม
เต็มที่กับงานจริงใจกับคนรอบข้างอยู่แล้วอะไรที่เรารับมาเราก็ต้องรับผิดชอบแล้วก็ทำมันให้เต็มที่ใช่ค่ะ
กับความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะคะหลิงคิดว่าแบบ มันที่สุดหรือยังหรือว่าคิดว่าไปต่อได้อีกไปได้อีก
ยังไปได้อีก
ไปได้อีก
อ่า
ไปได้อีกยังไม่ที่สุดค่ะไปได้อีกเรื่อยๆ
แสดงว่าเราก็ตั้งโกของเราไว้ว่าจะไปถึงจุดไหนพี่หลิงมองไว้
เป้าหมาย อืม
เห็นหน้า
ยังไงบ้าง
โกสูงสุด
เออในใน
ที่วางไว้
โกสูงสุดเหรอคะ
ใช่ค่ะที่เราอยากไปให้ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมตอนนี้ระยะสั้นอยากเล่นหนัง
เล่นหนัง
ยังเป็นเป็นเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราเรายังไม่เคยลองแล้วก็เป็นสิ่งใหม่สำหรับเราใช่ค่ะ
เออ
แล้ว character ถ้าเกิดว่าได้เล่นหนังจะได้ character แบบไหนที่ต้องการ
ได้หมดเลยถ้าถ้าบทมันเหมาะกับเราบทดีเราก็อยากลองเล่นหมดเลยไม่ติด
ได้
พี่หลิงตอนนี้มีผู้จัดมาทาบทามไหมคะ
ที่ผ่านมาเออมีทาบทามบ้างไหม
มันมีมาจีบบ้างไหมเออ
เออ
จริงๆ คือตอนนี้เวลาคุยงานเขาจะไม่ได้แบบทักมาติดต่อหลิงโดยตรงก็คือต้องติดต่อผ่านผู้จัดการผ่านทางช่องสามเพราะฉะนั้นถ้าแบบไม่ได้เขาไม่ได้คัดมาจนถึงที่สุดหลิงก็จะไม่รู้ว่าอะไรที่ติดต่อผ่านเราบ้างค่ะ
อ๋อแต่
แต่ก็
ใช่
แต่เรา
ถือว่าเป็นปีที่เป็นปีทองของเราเลยไหมครับสำหรับปีนี้เพราะว่ามันได้ทำอะไรหลากหลาย
เป็นเป็นปีที่
go inter ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่สามสิบยังแจ๋ว
อ่ะ
สามสิบกำลังดีค่ะ
สามสิบยังแจ๋วปีทองด้วยเลิศ
ปีทองด้วยปีทองด้วย
แต่จริงๆหลิงปีทองหลายปีแล้วนะ
จริงเหรอคะ
หลายปีติดติดกันเลย
ยังหนูเพิ่งหนูเพิ่งมามาทำงานหนัก
สองปีเนี่ยสองปีปีที่แล้วก็
ปีที่แล้วก็ปีที่แล้วก็พีคสุด
ปีที่แล้วก็พีคๆแล้วนะ
ๆอ๋อ
ๆแต่ก็ไปได้อีก
ไปได้อีกค่ะ
อ่า
ใช่
แต่ความ
ทองขึ้นทองขึ้นช่วงนี้ ทองขึ้น
<laughs> เกี่ยวกับ
แต่ความฮอตของหลิง
ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยวค่ะ
แต่ความฮอตของหลิงก็เกือบจะโดนคุกคามเรื่องมันเกิดอะไรยังไงขึ้นครับที่เราโดน
เออ
ถามเรื่อง
ซาแซง
ที่เราไปแจ้งความ
ล่าสุดที่ไปแจ้งความ
ที่
ไปแจ้งความเรียบร้อย
ซาแซงอะค่ะ
ที่ไปแจ้งความจริงๆคือเมื่อ เมื่อหลายเดือนที่แล้วหรือเปล่านะที่หนูเคยสัมภาษณ์ไว้อะค่ะคือก็รู้ว่าตัวเองว่ามีคนตามไปถึงถึงคอนโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ซึ่งหลิงก็มอบ
อ๋อ ที่
มอบอำนาจให้ทางช่องไปจัดการแล้วใช่
ห้ารายนี้คือกลุ่มเดียวกันเหรอครับ
ก็น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันค่ะใช่
เห็นคุณตำรวจบอกว่า
สิ่งที่เราโดนกระทำคืออะไรบ้าง
อะไรนะคะ
เรา
สิ่งที่เราโดนกระทำต่างๆคืออะไรบ้างคุกคามต่าง
ก็เท่าที่ทราบมาก็คือ โดนตามรถ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ่ออาจจะแอบ
บุกบ้าน
ใช่ แอบตามมาถึงพื้นที่ส่วนตัว
อืม
อืมประมาณ
มีพฤติกรรม
มี
นี้ค่ะ
ไหนที่เรารู้สึกว่ามันรุนแรงมากเลยอะสำหรับตัวเรา
จริง ๆ ถึง ถึงพื้นที่ส่วนตัวหลิงก็รู้สึกว่ามันรุนแรงมากเกินไปแล้วใช่จริง
อ๋อก็คือเข้า
ๆ
คือล่าล่าสุดล่า
ก็คือห่วงความไม่ปลอดภัย
ใช่ค่ะ
ล่าสุดเห็นว่าคือคนขับรถก็คือถูกไล่ออกไปแล้วเพราะว่าเขา
คนขับรถของน้องออม มี
ใช
มีคนขายข้อมูลให้กับ่ซาแซง
เอ่อ เท่าที่ทราบมานะคะ จริง ๆ คืออันนี้ก็ต้องรอน้องออมเป็นคนชี้แจง เพราะว่าตอนนี้มันก็มี เอ่อ คนที่ต้องรับผิดชอบฝั่งนี้ เขาเรียกว่าอะไร ทนายเหรอ หรือว่าทางช่องเขารับผิดชอบอยู่แล้ว แต่ว่าเท่าที่ เท่าที่ทราบมาก็คือน้องออมก็ เอ่อ ไล่คนที่ เอ่อ ส่วนเกี่ยวข้องออกแล้ว
อืม
ใช่
อย่างอย่างที่เราตอนที่เราอยู่ด้วยพฤติกรรมเขาเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่า
อืม จริง ๆ หลิงก็ไม่ได้ ไม่ ไม่ค่อยได้อยู่กับคนรถของน้องออมนะคะใช่
ครับ
ก็ไม่ได้ ไม่ได้สนิทค่ะ แต่ว่าดูภายนอกก็ดูปกติไม่ได้แบบ
อืม
ไม่ได้มีอะไร
น้องออมมีเครียดมีกดดันอะไรไหมครับ เพราะมันเป็นคนใกล้ตัวด้วย แล้วเป็นคนที่ไว้วางใจด้วยแต่ว่าก็กลับถูกขายข้อมูลสำหรับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ จริง ๆ ก็แอบเป็นห่วงน้องออม หมายถึงว่า คือเราก็แชร์กันทุกเรื่องว่าเออ
ครับ
ช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็รับรู้แล้วว่า เออ น้องออมก็มีกังวล คือ คือมัน ใครที่โดนมาก็คงกังวลแล้วก็เครียดแหละ ที่ ที่ ที่โดนคนใกล้ตัวทำแบบนี้ เขาก็คงแบบเสียใจกับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะค่ะ
อย่าง
หลิง
ใช่
ตัวหลิงเอง
ให้กำลังใจออมยังไงบ้างคะ
คะหลิง
ให้กำลังใจออมยังไงบ้างดูเห็นว่าเครียดอยู่เหมือนกัน
ใช่ ตอนนี้ จริง ๆ ตอนนี้น้องออมดี น้องออมดีขึ้นน่ะค่ะ หลิงก็ให้อาบูไง อาบูชิคเก้นมาเยียวยาจิตใจ
อ่า
เออแต่ว่าส่วน่ตัวคือออมนอกจากไล่ออกแล้วก็ดำเนินคดีกับคนนั้นด้วยไหมครับ
ใช
เพราะว่าข้อมูลของเราก็เหมือนเขาก็เอาไปขายด้วย
ใช่ ใช่ ก็อาจจะมีส่วน ส่วนนี้ก็ต้องให้น้องออมมาชี้แจง แล้วก็ส่วนน้องออมก็มีมอบอำนาจให้ทางช่องด้วยค่ะ
ทางช่องเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ ให้เขาดำเนิน
ของหลิงยังไม่ถึงกับ
ดำเนิน เรื่องนี้ต่อค่ะ
เจอปัญหาเหมือนออมใช่ไหมที่แบบคนขับรถทำเรื่อง
แบบนี้ใช่ไหม
คนใกล้ตัวอืม
น่าตกใจมากเลย
คือหลังจากเรื่องนี้หลิงก็มี มีคุยกับคุณรถเพิ่มเติมด้วยว่า เออ มีเกิดเห็น เพราะว่าพอคุณรถอยู่ด้วยกันก็จะมีการพูดคุยกัน ก็ เอ่อ ก็ทราบคร่าว ๆ ค่ะ แล้วก็ถามว่า เออ ได้ทำไหม อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พูด หมายถึงว่าบอกความ ความแบบ
ความจริง
ไม่ได้ความจริงว่า เออ ห้ามนะ ไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มาตรการในการดูแลตัวเองอะค่ะของทั้งสองคนเข้มข้นขนาดไหนคะหลิงพอเจออะไรแบบเนี้ย
พอเรื่องนี้ พอเรื่องนี้ออกก็มี เขาเรียกว่าอะไร บอดี้การ์ดเข้าทันทีเลย
อ๋อ ก็คือจ้างบอดี้การ์ดเพิ่มเหรอครับ
จริงๆจริง ๆ ไม่ เอ่อ ถ้า ถ้าชีวิตประจำวันไม่ถึงกับมีบอดี้การ์ดขนาดนั้น
ครับ
คือหลิง
แต่พอเจอแบบ
หลิงกับน้องออมยังใช้ชีวิตปกติอยู่ค่ะ แต่ว่าพอมา มางาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางผู้จัดหรือว่าทางช่อง หรือว่าเวลาเราไปต่างประเทศ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มีคนที่มาดูแลความปลอดภัยทุกคน
พี่หลิงมันเกิดการระแวงมากขึ้นไหมเพราะว่าทุกย่างก้าวของเราตอนนี้มันต้องระวังมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
อืม จริงๆ ถามว่ามีไหมก็ก็มีค่ะ ใช่ อืม แต่ว่า ก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืมอืม
ใช่มันก็ได้แค่แค่แบบระวังตัวให้มากขึ้น แล้วก็ถ้าจับได้ก็จะดำเนิน
คดี
คดี
เพราะว่าแต่ละคนที่เราเดินผ่าน
เราเราเสียใจไหม
เสียใจไหมที่โดนแบบนี้เพราะว่า
เสียใจไหมกับที่มันมีมันเป็นเกิดเรื่องแบบนี้กับเรา เพราะว่ามัน
เพราะมันเป็นคนที่เราไว้ใจ
เออเป็นคนที่เป็นแฟนคลับเป็น
คนใกล้ตัวเราอะไรแบบ
อย่างเงี้ยพี่หลิง
อืม
ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับหลิง
เสียใจสิ เพราะว่าคนใกล้ตัวหลิงก็คือหลิงให้ใจ
อืม
เต็มร้อยอยู่แล้ว ใครที่แบบว่าเราให้ใจไปแล้วเขาเขาแบบทำอย่างงี้กับเราเราก็เสียใจ
โอเคเดี๋ยวคำถามเดียวเดี๋ยวคำถาม
ใช่
อืมอ่ะโอเคค่ะคำถามสุดท้ายหลิงอยากบอกอะไรถึงซาแซงถึงคนที่ทำอะไรที่แบบคุกคามเนาะเกินความพอดีกับทั้งหลิงทั้งออมนะคะลูก
อืม ก็ก็อยากจะฝาก ฝากอะไรดีอะจริงๆอยากให้หยุดการกระทำแบบนี้ ซึ่งเราก็เราก็ออกมา action ชัดเจนแล้วว่า เอ่อถ้าจับถ้าเจอแล้วเราก็จะดำเนิน
คดี
ดำเนินคดีดำเนินคดีนะคะก็เพราะฉะนั้นใครที่แบบยังตามอยู่ก็วอนให้หยุดเลยดีกว่า อืมเวลาเวลาทำงานเราก็เต็มที่กับแฟนๆทุกคนจริงๆหรือว่าใครที่ อืมใครที่ไม่ชอบเราก็อย่าทำแบบนี้เลยมันแบบทำร้ายจิตใจของของศิลปินมากๆอืม
ไม่มียอมความใช่ไหม
ไม่มีไม่มียอมความ
เออ สู้ถึงที่สุดเลย
ได้ครับ
โอเคขอบคุณ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ มองตรงนะคะลูกอินเสิร์ต
ครับ
หลิงอย่าไปเชื่อหลิงกล้องนี้ดีกว่าหลิงกล้องนี้จ้า
อันนี้หลิงอันนู้นออม
ไปฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน
หลิงออม
ฝั่งนี้กันลูกเริ่มกับหลิงหลิงครับกล้องนี้ครับหนึ่งสองสามโอเคลิซ่าแล้วลิซ่าแล้วลิซ่าเปิดสุดใช่ไหม
โอเคพี่หลิงฝั่งนี้หน่อยนะ
เริ่มจากฝั่งนี้ไปก่อนนะลูก
ฝั่งนี้ก่อนนะ
โอเค
โอเคมาหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะคะหนึ่งสองสาม
อ่ะพี่ออขอ
อ่ะพี่หลิงกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณนะคะ
ตั้งแล้วนอนได้ไหม
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเราให้เขาอินเสิร์ตกันนะครับ
อ่ะอีกนิดนึงพี่หลิงอีกนิดนึงนะ
ขับบอลเข้ามาพี่แดง
อ่ะรีบนะคะ
ขออนุญาต
ค่อยๆเลยครับค่อยกล้องไหน
ยอม ขอพี่เบิร์ดหน่อยลูกอันนี้นะจ๊ะหนึ่งสองสามครับอีกทีหนึ่งมือถือนะหนึ่งสองสามครับขอบคุณครับ
พี่หลิงกล้องนี้อีกทีหน่อยนะ พี่หลิงครับอีกทีหน่อยนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับ
อ่ะพี่หลิงขอกล้องนี้แป๊บนึงนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
มาฝั่งพวกพี่ได้ยัง
เขาลืมวางไมค์เหรอ
มาฝั่งนางฟ้าปะ
เออใช่มาฝั่งเลิฟเลิฟน้องลีขอกล้องพี่เอาอ่ะขอกล้องพี่นะหนึ่งสองเลิศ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 พี่บัวแล้ว
อ่าน้องหลิงกล้องพี่นะหนึ่งสองสามสวยมากขอบคุณค่ะ
พี่หลิง
ค่ะ
ลิงค่ะ
ขอ
หลิงกล้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
กลับมาทางซ้ายหน่อยนะคะ
โอเคน้องไปแล้วนะ โอเคขอบคุณค่ะ เจอกันวันจันทร์ค่ะ อ้าววันจันทร์แกมีวันวันจันทร์มีอีเวนต์อีก วันจันทร์มีอีเวนต์อีก
ยาสีฟัน
อ๋อ